คลิปนี้จะมาแนะนำวิธี coaching เด็กนะครับ ในการที่จะให้เขาเล่น pressing แบบ เจเกนคล็อปหรือที่เรียกว่า Gegenpress ก็เริ่มจากวิเคราะห์ปัญหาประเมินก่อนนะครับ จากการเล่นเกมหรือการลงทีมกันเองเสร็จปุ๊บ พอเห็นปัญหา ก็เรียกเขามาสอนฮะนี่ครับ ตัวปัญหาอยู่นี่ฮะก็คือเจ้าเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าเจ้าโต้งนะครับ
ผมอยากให้คุณเข้าบอลอย่างนี้
ก็ต้องสาธิตนะครับในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำให้ดูนะครับ จะให้วิ่งแบบเพนกวินไม่เอา
วิ่งเข้าไปใช่
ทีนี้มาถึงวิธีฝึกกันบ้างนะครับ ก็ให้ตั้งเป็นลายหน้ากระดานลายเดียวนะครับ แล้วก็คนไหนน้ำหนักเยอะเนี่ย ให้มัน
พอ
ไปอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับ เป็นการ
ตรงมานี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียก
ก้าวยาว
ภาษาไทยเรียกต่อให้อ่ะภาษาอังกฤษนึกไม่ออกแฮนดิแคปแฮนดิแคปไอเนี่ยน้ำหนักเยอะใช่ไหมก็ต้องให้มันไปอยู่ข้างหน้าก่อน เพื่อไม่ให้มันการเสียเปรียบ ข้อเสียของเด็กไทยก็คือ เวลาวาง mark ให้ฝึก speed นะครับ มันจะมาผ่อนเอาช่วงใกล้ถึง mark หรือกรวยแต่ถ้าใช้วิธีนี้
ดูนะ บอลจะเตะออกไป
นะครับ ดูนะครับ
คนที่ได้บอลคือคนที่รอด
คือต้องแย่งบอลครับ
ใช่มีบอลลูกเดียว
อ๋อกัน
บอลจะถูกเตะตุ้มมึงใส่เกียร์หมาไปเลยเข้าใจ
เข้าใจบอลนั่นแหละ
อย่างที่ได้ยินครับ ใส่เกียร์หมาไปเลยนะครับ นั่นแหละครับ วิธี pressing ครับ คือวิ่งเข้าใส่ ไปที่เป้าหมายนะครับ มันก็ต้องมีอะไรมาล่อมันนิดนึง ก็ใช้ลูกบอลนี่นะฮะ ดูนะครับ
พร้อม
สนุกเลยครับ ได้ funny game ไปในตัวด้วย
เอาใหม่คิวจับสิลูก
พอทีมของผมมันเฉลี่ยอายุอ่ะมันมีเด็กเล็กด้วย และพวกเนี้ยส่วนมากมัน15-16ก็จะให้ใช้มือก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังไม่โตเพราะมันชอบแกล้งกันอ่ะเดี๋ยวมันไปเตะขากันมันเจ็บอีกแทนที่จะแข่งได้มันเจ็บจากการซ้อมอีกนะครับ ก็เลยวิ่งด้วยความเร็วแบบ เต็มที่แต่ให้ใช้มือจับลูกบอลนะครับ ปลอดภัยต้องนึกถึงความปลอดภัยของเด็กนะครับเป็นเยาวชนอ่ะ แล้วมันจะมีพวกรู้มากวิ่งซึมๆใช่ไหมพอมันเห็นคนค่อยๆน้อยลงน้อยลง แล้วมันมีแบบฝึกสุดท้ายคนสุดท้ายมันจะมีแบบฝึกเพิ่มอะไรทุกอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่มวิ่งเกินร้อยเห็นไหมเริ่มวิ่งเกินร้อยกันหมดแล้ว
เหลือ3ชนะ
อันนี้เป็นการฝึกแบบ speed นะครับ ไม่ใช่ sprint นะครับ มันต่างกันนะ อันนี้คือฝึก speed ให้ speed เข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุดนะฮะ sprint จะฝึกอีกแบบ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ขนาดให้ใช้มือนะ มันยังแกล้งกันเลย <laughs> เฮียแต่อันนี้ว่ากันไม่ได้ครับ มันเป็นฟุตบอลมันต้องมีเหลี่ยม มันต้องมีการแท็กติกอ่ะมันแท็กติกบางทีต้องปล่อยครับ มันจะให้ไปเล่นสายอย่างนี้สู้พวกเวียดนามไม่ได้ครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่แปะไว้นะครับ น่าสนใจนะ